นี่ก็เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนปลั๊กนะคะ เนาะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่า ให้เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะคะ เพราะว่า รถไฟฟ้า ถ้าเผื่อปลั๊กเขาล้มหรือว่าเขาช็อตกันนิดนึงมันก็จะไหม้เลยนะ คือคล้ายๆกับเหมือนกับมอเตอร์สามเฟสอะถ้าไฟมันมาไม่ครบเฟสมันก็จะไหม้มอเตอร์มันก็จะไหม้เลยนะคะ เพราะว่ามันจ่ายไฟมาไม่ครบ นะคะ ถ้า คิดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนมอเตอร์สามเฟสอะค่ะเนาะ ก็คือเราต้องดูว่าให้ไฟมาครบไหมอะไรเงี้ยเหมือนถ้า เราซ่อมมอเตอร์มาถ้ามันไหม้ แบบที่มันไม่ธรรมดาเราก็ต้องหาสาเหตุนะเหมือนคันนี้ช่างทองก็หาสาเหตุไว้ให้แล้วนะคะ ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยเนาะ เพราะว่ามันไหม้ เยอะนะคะแล้วมันก็ไหม้เป็นเฟสนะถ้าใครที่อยากเห็นล้อก็ต้องเข้าไปดูในคลิปนะ คลิปนี้จะมาบอกวิธี เปลี่ยนปลั๊กนะคะ
สายใหญ่ก็เข้าสายใหญ่นะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนสายเนี้ยตัวเนี้ยเขาจะแยกมาให้คันนี้ดีอย่างหนึ่งที่เขาแยกมาให้แต่บางรุ่นอ่ะเขาไม่ได้แยกสามสามเส้นเนี้ยมันจะเหมือนกันตัวเนี้ยจะเป็นแดงเล็กนะคะแดงเล็กก็ต้องเข้าแดงเล็กนะคะแดงใหญ่ก็เข้าแดงใหญ่นะห้ามเข้าสลับกันนะ เนี่ยค่ะ บางคนมองแวบๆมันจะเหมือนว่าสีแดงเหมือนกันแต่มันมีแดงเล็กกับแดงใหญ่นะคะ เนาะบางรุ่นนะแต่รุ่นนี้เขาแยกแล้วรุ่นนี้คืออยู่นี่แดงเล็กอยู่นี่
ไม่ไม่นี่ ตรงนี้เป็นไฟสวิตช์
เอาอยู่นี่ค่ะโทษทีจะเป็นสีเหลืองเลยเนาะ
สวิตช์กุญแจ
การที่เราจะเปลี่ยนกล่องหรือจะ ต่อรถนะคะถ้าเราจะเปลี่ยนกล่องก็ต้องศึกษาสายไฟดีๆเนาะบางรุ่นอ่ะเขาทำสายไฟสีสายไฟมาไม่ตรงกันนะคะแต่ว่ากล่องอ่ะเขาก็จะทำมาให้ครบนะคะตัวรถก็ครบเพียงแต่เราต้องไปไล่สายไฟเพื่อจะต่อกล่องใหม่เข้าไปนะคะกล่องใหม่กับกล่องกับสายไฟที่ตัวรถอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเราเปลี่ยนกล่องเราก็ต้องศึกษาดีๆก่อน ไล่ทีละเส้นเลยนะคะ
อ้าวเสร็จ
แล้วเดี๋ยวเพิ่มเติมอีกอย่างนึงนะคะ ก็คือเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมที่ช่างทองเขาดูนะ ดูแล้วดูอีกนะคะ ก็คืออย่าให้ปลั๊กมันล้ม ลักษณะที่ก่อนที่ถูกต้องก่อนที่จะเสียบคือปลั๊กต้องตรงแบบนี้นะ มันจะมีนะที่ปลั๊กล้มนะ พอเราเสียบเข้าไปไม่ได้นะ มันจะทำให้ช็อตเลยนะ เนี่ย เหมือนที่เมียช่างเคยบอกไปหลายๆคลิปนะ ว่าให้ไปไล่ปลั๊กไฟให้ใหม่เลยนะคะ บางคนก็บอกว่าไล่แล้วครบแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูตามคลิปนี้นะ ปลั๊กต้องตรงแบบนี้เลยนะ ก่อนที่เราจะเสียบนะ เขาล้มชนกันไม่ได้นะคะ
สี
ที่สายมอเตอร์ ยิ่งเซ็นเซอร์เขาจะมีห้าเส้นนี้ก็ห้ามล้มนะ บางทีมันร้อนจนทำให้ปลั๊กพลาสติกอ่ะมันละลายเลยก็มีนะคะ แต่มันละลายอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นเนาะ ก็เลยอยากให้ไปเช็คปลั๊กนะคะ
นี้ก็ เปิดใหม่อยู่นะแต่ว่ามัน ถ้าใส่ของเดิมน่าจะไม่ทนปลั๊กมันไม่ดีแล้ว ปลั๊กใหม่เลย เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนปลั๊กใหม่เลยนะเพราะว่าผมว่าปลั๊กเดิมน่าจะ น่าจะมีปัญหา
เมื่อกี้คือพี่ทองแจ้งลูกค้านะคะ
ปลั๊กตัวนี้ ค่อนข้างมีปัญหา
ตัวนี้นะคะที่มีปัญหานะ ก็เปลี่ยนใหม่เลยทั้งคู่เลยนะคะเนาะ
ปลั๊กมอไซค์มันจะเล็กแต่ว่าถ้าเป็นปลั๊กรถยนต์มันจะใหญ่กว่า อันนี้จะเป็นตัวผู้ ฝั่งจะเป็นตัวเมีย
อย่างนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ
โอ้เหม็นควันนะครับ ไอ้ปลั๊กพวกนี้จะมี ตาม ร้านขายอะไหล่รถยนต์นะจะมีนะครับ พวกนี้ พวกมันเป็นปลั๊กไฟรถยนต์อ่าอ่าครับ แต่ปลั๊กของมันเนี่ยจะหาซื้อยากหน่อยจะเป็นปลั๊กเฉพาะ แล้วมันบางทีมัน มันเล็ก
หัวหัวหัว
ใส่เลย
แหย่เข้าไปแล้วมันจะมีสลักของมันอยู่นะคะทุกคน ให้สลักมันเข้าไปล็อกด้วยนะ
รู้สึกตัวนี้จะ ขาวใส่ขาว เอาขาวใส่ขาวนะ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเมย์ช่างเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่คือปลั๊กไฟตัวเก่าที่ช่างทองตัดออกมานะคะ การที่เราจะเปลี่ยนปลั๊กไฟนะ เวลาตัดสายไฟนะคะ ให้เหลือสีของเดิมเขาไว้ด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ ให้ตัดแบบนี้นะ อย่าตัดให้มันจำเลยนะคะ ตัดให้มันเห็นว่าสีเดิมเขาเป็นสีอะไรเนาะ จะได้กลับมาดูได้นะคะ
นี่นะครับ ปัญหามันก็คือปลั๊กพวกนี้มันเล็กมันบางแล้วมัน มันบางแล้วมันอ่อนนะครับ แล้วมันจะมีปัญหา แล้วก็ แล้วก็ ก็จะเปลี่ยนปลั๊ก ขอขอขอดูตัวนั้นนะครับ ก็จะ ดูสายสายเก่ามันด้วยนะครับสายเก่าว่า สายเก่าว่ามันตรงไหม ถ้าตรงกันเราก็ตัดตามนี้ได้เลย
นี่คือกล่องที่เสียนะ กล่องเดิม
นี่ก็ตรงกันนะครับสายเก่า คือมีสีที่ไม่ใช้ก็คือสีดำนะ ย้ำเหมือนเดิม ต้องใส่ปลั๊กนะครับ เพื่อง่ายต่อการ service นะครับ
รถคันนี้พันมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นการแก้ปัญหาอยู่นะ การที่เราพันมอเตอร์ แล้วถ้าช่างทองเห็นว่ามอเตอร์มันไหม้ผิดปกติจะไล่แก้ปัญหาให้ด้วยนะคะ คือถ้าใครที่นำรถมาได้ หรือส่งรถมาสะดวกที่จะส่งทั้งคันมาจะดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ส่งล้อกับกล่องมาได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันทางไลน์เนาะ ให้ไปไล่ปลั๊กไฟถ้าใครที่ คือต้องทำงานใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะต้องเอาไปที่ร้าน ให้ช่างเขาดูนะคะ ถ้าแค่เปลี่ยนปลั๊กไฟอ่ะเขาจะเปลี่ยนให้ได้นะ ไปร้านซ่อมนะคะ หรือว่าร้านที่เราซื้อรถจักรยานไฟฟ้ามานะ เพราะถ้าเราซ่อมแล้วเราไม่แก้ปัญหา เดี๋ยวมันก็เป็นอีกนะคะ ถ้าได้รถมาทั้งคันก็จะสะดวกกับการซ่อมเนาะ เราจะได้จบงานได้นะคะ
ตัวนี้จะเชื่อมไม่เชื่อมก็ได้นะครับ แล้วแต่คนนะ ถ้าย้ำดีแล้วก็
ถ้าไม่มี ไม่มีตะกั่วก็ไม่เชื่อมก็ได้นะคะ
ก็จะทำให้ดูหลายๆแบบนะครับ
ช่างทองจะทำให้ดูหลายๆแบบนะ
ขนาดยังไงก็จะ
คือใครถนัดแบบไหนก็เอาเทคนิคนั้นไปใช้เนาะ
ปรับเปลี่ยน ตัวนี้ก็ต้องตรงนี้นะครับ ก็ต้องพับลงมานะ เพราะเวลาเราย้ำแล้วมันจะดึงไม่ไปนะครับ
ถ้าเราไม่ม้วนไม่พับเขาลงมา เวลาเราดึงมันก็จะหลุดเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวช่างทองย้ำเสร็จแล้วจะดึงให้ดูนะ ถ้าเราย้ำดีขนาดนี้ไม่ต้องบัดกรีก็ได้นะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ค่ะเนาะ แต่ก็อย่ากระชากแรงกว่านี้นะคะ เพราะว่าสายไฟเส้นเล็กมาก แค่เอากำลังเราไม่หลุดก็โอเคแล้วค่ะ
สีเขียวเราก็มาดูนะครับ สีเขียวเขาเข้ากับเขียวขาวนะ เขียวเข้ากับเขียวขาว แล้วก็ น้ำเงิน น้ำเงินเข้ากับแดง น้ำเงินเข้ากับขาว สีดำเราก็ปล่อยนะ
จะมีแค่สามปลั๊กใช่ไหมสีดำเราที่เหลือก็ปล่อยไว้ ก็คือเสียบช่องที่เหลือได้
ปล่อย เสียบเข้าไป
ส่วนตัวเนี้ยสีจะไม่ตรงกันนะคะ ต้องไปไล่สายไฟนะ หรือว่าไปดู สายไฟชุดเก่านะคะ เห็นไหมคะ นี่นะ นะคะ
ที่เหลือก็
ปลั๊กไฟพวกนี้หลวมก็ไม่ได้นะคะ
เหลือก็ทดลองนะ
ยัดเข้าไปให้แน่นทีเดียวเลย ดึงเข้าดึงออกบ่อยๆก็ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปลองกัน ลอง
เสียบปลั๊กไฟเข้าไป
เราเสียบทุกอย่างให้ครบแล้วเราค่อยเสียบปลั๊กไฟนะคะ ปลั๊กแบตเตอรี่นะ ไม่ให้หยุดอะค่ะ
เสียบไม่เข้า
ปลั๊กไฟก็ต้องเปลี่ยนเหรอคะ อ๋อ ปลั๊กนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะ
แต่แต่จริงๆตัวเนี้ยต้องเป็น ตัวเนี้ยต้องเป็นตัวเมียนะ จริงๆอ่ะตัวนี้ต้องเป็นตัวผู้
จริงๆแล้วอ่ะปลั๊กตัวนี้ต้องเป็นตัวเมียนะคะ ตัวนี้ต้องเป็นตัวผู้นะ ช่างทองจะเอาไง จะจะเปลี่ยนให้มัน หรือว่าจะเอาอย่างนี้
มันมาอย่างนี้ก็อย่างนี้ ว่าเดี๋ยว ก็ได้อยู่แต่ว่าบอกว่าที่ที่ถูกต้องมันต้องเป็นแบบ
ถ้าที่ถ้าที่ถูกต้องก็คือฝั่งนี้ต้องเป็นตัวผู้นะคะ ฝั่งนี้ต้องเป็นตัวเมียนะ กล่องนี้คือกล่องของลูกค้านะคะ ลูกค้าเอามา แล้วก็ถ้าใครจะดูกล่องของที่ร้านก็คือคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ถัดไปจากก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งเนาะ ก็ไปดูได้ไม่ช่าง ทำให้ดูทั้งสองกล่องเลย กล่องเสียอาการเป็นยังไง แล้วก็กล่องดีอาการเป็นยังไงเนาะ ก็เข้าไปดูในคลิปได้นะคะ แต่อันนี้คือมาเปลี่ยนปลั๊กไฟให้ดูด้วยเลย เพราะว่าลูกค้าเอากล่องของที่ร้านมาเนาะ เพราะว่ากล่องของที่ร้านลูกค้าจะมี การขโมยด้วยนะคะ
ก็ ถ้าจะเอาสายใหญ่ใส่สายใหญ่นะครับ ใหญ่ฝั่งนี้
สายใหญ่ก็ต้อง ใส่กับสายใหญ่นะคะ
สายเล็กก็จะเป็นสีเหลือง
สายเล็กจะเป็นสีเหลืองนะคะเนาะ สีสีไม่เหมือนกันนะคันนี้นะ ก็คือให้ดีก็คือต้องไปไล่สายไฟนะคะ ส่วนถ้าใครอยากรู้วิธีไล่สายไฟก็ ให้คอมเมนต์ไว้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะมาบอกนะ แต่ว่าช่างทองทำคลิปไว้แล้วนะคะ เมียช่างทำลงไว้แล้ว แต่ว่าน่าจะหลายเดือนแล้วล่ะค่ะ น่าปีหนึ่งได้ไหมคลิปนั้น ต้อง
เวลาเสียบก็อย่าให้มันถอยนะครับ ถ้าไม่ถอยก็โอเค
เวลาเสียบอย่าให้ปลั๊กมันถอยนะคะ ก็คือถ้าใครอยากรู้วิธีไล่สายไฟนะคะ เพื่อจะเปลี่ยนกล่องก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวเมียช่างจะมา ถ่ายทำให้ดูนะคะ ถ้ามีคอมเมนต์ขอมาเยอะจะทำให้ดูนะ วิธีไล่ก่อนที่เราจะเสียบ กล่องเข้าไปใหม่อะค่ะ ก่อนที่เราจะต่อกล่องใหม่ เราต้องมาไล่สายไฟไล่ยังไงนะคะ เช็คสายไฟ เช็คยังไง สีไหนเป็นสีไหน เราจะรู้ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ แต่มีแล้วนะคะ คลิปนั้นก็มีละเอียดเลย แต่ถ้า เอฟ ซี หาไม่เจอก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ใส่ฟิวนะครับ
อ่าต่อเสร็จทุกอย่างเราก็ให้ใส่ฟิวส์นะ เห็นไหมคะ ได้ยินไหมเสียง spark เมื่อกี้ปกตินะ มันต้อง spark นะ นิดเดียวแปะเดียวนะคะ
ก็มีปลดล็อก รีโมทก็ใช้ได้ปกติ
เมื่อกี้กันขโมยนะคะ กดรีโมทล็อกรีโมทได้ปกตินะ ดูที่ ดูที่มือแล้วดูที่ล้อนะคะ
ก็ให้เราฟังเสียงเร่งนะครับ ถ้าเร่งแล้วเสียงเขาปกติ ก็คือ ก็คือ เป็นนั้นว่าใช้ได้นะ
นี่ค่ะเมียช่างเอากล้องไปใกล้ๆนะ ให้ฟังเสียงนะ นี่คือล้อปกตินะ นี่คือล้อพร้อมใช้งานนะคะ
นี้เกียร์หนึ่งนะครับ เราก็จะลองเกียร์สอง
อ่ะเกียร์สอง
อ่า เกียร์สามนะครับ
เกียร์สาม เห็นไหมคะ
อ่าเดี๋ยวลองขี่ดู
โอเค สามเกียร์ใช้ได้ปกติต้องไล่ละไล่ทีละ step นะ จาก ช้าไปหาเร็วนะคะ ไปค่ะเห็นไหมคะก็จะ ไปขี่ให้ดูนะคะ test งานนะคะ
เป็นนั้นว่า
เรียบร้อยนะคะ เกียร์สาม
โอเค รถ
เรียบร้อยค่ะ
ยอมขาดทุนนะเนี่ยอยากให้ลูกค้าได้ใช้รถ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะ ที่สำคัญกดแชร์เยอะๆนะคะ เพื่อเป็นค่ามาม่าปลากระป๋องให้เมียช่างมีต้นทุนทำคลิปต่อไปเนาะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ คลิปดีๆแชร์ไปเยอะเลยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ที่สำคัญเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า